สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยามพรายกระซิบนะครับอาจารย์ตั๋งดวงปังสิบทิศมาแล้วจ้ะโชคลาภงวดวันที่2มกราคม2569งวดแรกของปีใหม่ มาขอให้เฮงปังรวยกันทุกๆคนนะจ๊ะ ก่อนอื่นครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเหมือนเดิมนะจ๊ะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพลย์นี้ได้เลยนะจ๊ะรัวๆรัวๆเลยนะเมื่อวานก็รัวๆเลย 4 โมงเย็นปุ๊บ เพราะอะไรเพราะอะไรนี่เพราะอะไร มาเต็มนะชัดเจนดูดีนะ16ธันวาเข้าเป้านะครับนะเข้าเป้านี่2552ชัดๆนะ598นะหรือ895เนี่ยชัดๆ895รู้สึกจะตรงๆเลยนะ เห็นไหม895สวยๆนะชัดเจนดูดี ดาวเข้าจุดเรียกว่าสวยมากอะงวด16ธันวาเนี่ย3ตัวบน2ตัวล่างมาแบบชัดๆไม่ต้องงงเห็นไหม สวยๆนะก็แหมเด้งกันรัวๆเลยคราวนี้ไปกันต่อครับนะไปกันต่อ2มกราคมครับวันศุกร์ นะดาวศุกร์เลข6เป็นบริวารเลข1ดาวอาทิตย์ เป็นอายุเลข2ดาวจันทร์เป็นเดชเลข3ดาวอังคารเป็นสี เลข4มูละนะครับเสาร์เลข7อุตสาหะพฤหัสมนตรี ราหูเป็นกาลกินี จับยามมาได้ยามอาทิตย์ครับสวยงาม ได้ยามอาทิตย์ฉะนั้นเลขวิ่งของเราในครั้งนี้ก็จะเป็นเลข1เลขวิ่งของเราเป็นเลข1นะครับแล้ววันศุกร์ เราก็ว่าเลข6เนี่ยตีคู่กันมา แล้วดูสิ อาทิตย์ตรีโกณ อาทิตย์ตรีโกณสวยๆเลย อาทิตย์ตรีโกณดาวศุกร์นะครับ เวลาตรงนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วนะคือจับแค่ดวง จัดมาสวยๆนะดูดวงดูภพก็ดูดี นะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไบแอดนะ ดาวพฤหัสยังดูสวยอยู่เพราะว่าอันนี้เราดูกันในดวงยามอย่างเดียวนะ ดาวจริงบนท้องฟ้าก็ มัน เดี๋ยวนะดาวจริงบนท้องฟ้า52อีก 52กับ78นะนี่ในชุดนี้นี่ประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ยสวยอ่ะ ไปดวงยามก่อนไปดวงยามก่อนนะเนี่ยอาทิตย์ ศุกร์ตรีโกณสวยถึงกัน นะครับโยกหน้าโยกหลัง และดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินด้วย จับดวงยามมาลัคนาวางไว้ที่กรกฎ ดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงิน แล้วก็อยู่ในภพลาภะ ก็ตามเลขหนึ่งครับวิ่งหนึ่งได้สวยๆครับทีนี้15ก็ ใช้ได้ครับ1510นะครับ เนี่ย3ตัวก็105ไม่ต้องคิดมาก105 510 015แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ใจ เลขมันจับคู่ให้หมดแล้วอ่ะอยู่ที่ว่าเราจะพลิกแพงจะกลับกันยังไงเนี่ย473เนี่ย473เนี่ย นะ มีโอกาสเช่นเดียวกันนะจ๊ะ นะอยู่ด้วยกันสวยๆ8228เห็นไหม8998เนี่ย แต่อันนี้เราให้มาแค่นี้เอาสวยๆนะครับเอาสวยๆ105 743 82 89 64 63 67เนี่ยตำแหน่งดาวตำแหน่งดวงค่อนข้างสวย และดูดี โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ทีนี้ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสอยู่ด้วยกันเนี่ย1551 1661 615516นะ เราไปดูเลขที่พอจะคัดสรรมาให้นะ1เนาะ1เด่นก็10ถึง19แล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ01ถึง91 10 15 16นะครับ8228เนี่ย ติดไม้ติดมือไว้นิดนึงนะ บางทีมันก็ออกง่ายๆตรงๆอย่างนี้แหละเพราะลัคนามันกรกฎเห็นไหม มันตั้งฉากกับลัคนาเนี่ย8228นะ อันนี้ให้ไว้แล้วนะเผื่อ <laughs> นะครับ30ถึง39 3อังคารเป็นสี นะอังคารเป็นสี เด่นคือ34เห็นไหม36คู่มิตร37เนี่ย อันนี้เด่นๆนะแต่เราก็วิ่งไปให้ครบนะแล้วก็ถ้าเกิดก็หยอดเพิ่มไปเนี่ย10 บาท10 บาท10 บาทว่ากันไปนะจ๊ะ อ่ะ60ถึง69 60วันศุกร์อะเนาะ63เด่นนะ63 64 67เนี่ยชัดๆเนี่ยมันทำมุมกันสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆ61ก็ได้เนาะ16 61 65แต่มันเยอะไปแต่เพื่อ ไม่ให้ขาดไม่ให้เกินก็60ถึง69ครับ นะแต่ถ้าให้ตัดเหลือเนี่ยเหลือตัดตัว เน้นๆทั้ง3ตัวผมเลือกฝั่งนี้เพราะว่าตำแหน่งเล็ง มันจะได้ผล 100% กว่าตีโกนตีโกนมันจะประมาณ 80% นะจ๊ะ แต่ก็อย่าลืมนะ61 65 60ก็อย่าทิ้งนะครับ3ตัวดีกว่า สวยๆนะครับ105 501นะ กลับให้ครบหน้านะครับกลับทุกตัวด้วยนะครับ610 610 016 106ว่ากันไป310 310 730 615เนี่ยใหม่ให้ละเมื่อกี้นะ289 289สวยครับเนี่ย ดาวเกตโยกกับดาวจันทร์ราหูตีโกนกับเกตราหูเล็งจันทร์829 928นะครับ269ก็สวยเนี่ย269 629นะครับ473อันนี้เชียร์ สวยเลยนะ สวยเลยโดยเฉพาะเสากับ2ตัวมีโอกาสนะ7337ได้นะ เพราะว่าอะไรเพราะมันได้อุดมเกณฑ์อุดมอัมพุอุดมเกณฑ์นะอัมพุคือภุมโมชีโวโสโรและโสลาพันธุและปุตตาแลสุภาวะสำคัญ3773 3ตัวก็คือ743นะครับ734 473แล้วแต่สะดวกกลับกันไปให้หมดเนี่ยชุดนี้713มีโอกาสโยงถึงการ143 643 673เนี่ยชุดนี้นะครับ นะผมชอบชุดนี้มันเด่นเพราะว่าเนี่ยดาววันศุกร์แล้วก็ภพสหัชชะแล้วก็นี่ภพสุภะสวยๆภพลาภะ เนี่ยดาวอยู่ภพดีหมดเลยมีดาวเกตอะ ดาวเกตอะจะไม่สวยกับลัคนาเพราะมันตกภพอริ แต่มันสวยกับดาวดวงอื่น <laughs> มันสวยกับราหูกับจันทร์นี่แหละนะฉะนั้นผมก็จำกัดไว้แค่นี้ไงเนี่ย829 928 629 926นะจ๊ะประมาณนี้ นะ แบ่งปันกันไปชอบก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็เลือกเอาที่มันถูกใจนะครับประมาณนี้ ดวง อันนี้ชัด ดาวดวงชัดกว่างวด16ธันวาอีกคุณ นะ16ธันวาว่าชัดแล้วนะ เนี่ย16ธันวาว่าชัดแล้ว นี่ไงเห็นไหม เนี่ย825เนี่ย นะ895เห็นไหม895 52อันนี้ชัดๆไม่ต้องกลัว มันก็ชัดเหมือนกันฉะนั้นตรงนี้ชัด ตรงนี้ ก็ยิ่งชัด นี่ตรงนี้ก็ยิ่งชัด โดยเฉพาะตรงนี้ อันนี้ภพลาภะเลยคุณอันนี้ภพสุภะ สวยๆเลย ใครงบน้อยนี่3ตัวเนี่ย2ชุดเนี้ย501กับ734เนี่ยนะ เน้นๆเนาะเน้นๆไปสวยๆเนี่ยเส้น2ชุดแล้วก็กลับหน้า แค่นั้นเอง นะครับ2ตัวก็เชียร์3773 2882 1661 1551เนี่ยประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านคลิปนี้ยามพรายกระซิบ คลิปสั้นแต่เน้นเนาะเน้นแล้วก็ได้ทุกคนได้ทุกราศี เดี๋ยวคลิป12ราศีก็จะตามมาอันนี้ก็เผื่อแบบโชคลาภส่วนตัวของแต่ละราศีมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะแหมยังภูมิใจไม่หาย <laughs> ตรงๆเลยนะตรงๆเลย อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้เหมือนเดิมนะเลี้ยงก่อนก็ได้นะเรียกว่าหยอดน้ำจิ้มมาก่อนเอาค่ากาแฟมาก่อนแล้วจะได้โชคดีบางคนก็ถือเคล็ด เขาต้องให้ค่าครูก่อน เขาถึงจะได้โชค แต่นี่ไม่จำเป็นทุกคนนะครับอันนี้ก็แซวๆกันเฉยๆนะเอาไว้รอให้มันถูกให้มันโดนก็ค่อยเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันก็ได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับยามพรายกระซิบโชคลาภงวดวันที่2มกราคม2569ครับอาจารย์ตั๋งดวงปัง10ทิศนะอย่าทิ้งกันนะจำชื่อไว้ขอให้เฮงปังรวยทุกคนครับคลิปนี้สวัสดีครับ